ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาแล้วกับช่องเมนาควานะครับ ตัวตึงเลย โอเค อย่างแรกเลยที่ผมต้องจะพูดนะ ก็ต้องจะเป็นเรื่องผมที่ผมหายไปนานนะ น่า10 วันกว่าผมก็ต้องขอโทษคนดูและ ผู้ติดตามทุกคนนะที่รอคลิปผม เออเฮ้ยเหมือนพูดเหมือนคนดังอะครับ <laughs> ใช่ผมต้อง ขอโทษเลยเพราะว่าไม่ว่างจริงๆ เพราะว่าแบบ มันไม่ใช่ไม่ว่างหรอกผมก็ทำคลิปเลยนะ2คลิปเลยนะ ถ้าไอคลิปเนี้ยไอตัวแม็ก9ดาวที่ผมอุตส่าห์ว่าจะเซอร์ไพรส์เป็นคลิปเนี่ยผมปั้นขึ้นมาใหม่นะก็คือ ตัวนี้นะเทนกะ คือผมทำคลิปไว้แล้วแล้วทีเนี้ยผมให้ข้อมูลผิดนะ เลยต้องลบคลิปนั้นไป ซึ่งเสียดายมากๆ ผมต้องทำรีวิวทำให้เรียบร้อยนะ แต่ผมเนี่ยให้ข้อมูลผิดตรงที่ว่า พูดท่าสลับนะ แล้วก็ อื่นๆอีกมากมายเกี่ยวกับข้อมูลในนั้นนะผมบอกเทนกากากบ้างอะไรบ้างนะไม่ใช่นะ ตัวแม่งเก่งนะ ผมพูดเลยตัวแม่งเก่งมาก มันก็ขอบอกไปก่อน ผมไม่ทำนะคลิปมันอะ <laughs> ขี้เกียจไว้ใครอยากให้ผมรีวิวก็ขอมาแล้วกัน ผมจะทำคลิป อันใหม่ขึ้นมาให้เลยว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง เนาะ แล้วก็มาเรื่องของ PVP นะ คือผมขอบอกเลยว่า วีคเนี้ยผมรู้สึกแย่ที่สุดละ เพราะเนื่องจากผมไม่ได้ติด top ด้วยซ้ำมั้งเนี่ย เฮ้ยผมติด top 10 <laughs> ผมเลยผมไม่ตัวคิดว่าจะไม่ติดเลยนะนึกว่าได้ที่13 14นะ โอ้ยยังได้เว้ย ผมว่าจะ ไม่เอาอะไรกับ PVP แล้วนะ คือก็อย่างที่ทุกคนคอมเมนต์นะว่าการจะสู้กับที่หนึ่งเนี่ยมันยากมากๆ มันยังไงอ่ะเขามีพวกพรรคพวกเยอะแยะมากมายเนาะ ใช่ แต่สุดท้ายสู้ไม่ได้จริงๆ ยิ่งวีคนี้เป็นการแสดงให้ผมเห็นเลยว่าแบบ เขาพรรคพวกเยอะแล้วทีเนี้ย ปกติวีคที่ผ่านๆมามันยังเล่นได้นะ คือแม่งไม่ได้ลุมกันขนาดนี้นะ แต่พอมาถึงวีคเนี้ย คือทั้งกิล ทีเนี้ยตอนแรกผมก็ชั่งใจแล้วว่าผมจะไม่เล่นแล้วนะวีคเนี้ย ผมว่าจะเอาแค่300เพชรติดแค่ top ตำนานแล้วเอาแค่300เพชรเพื่อจะได้มี1,800เพชรแล้วก็มาแบบ เปิดเกียร์เปิดอะไรให้คนดูนี่นะ ผมว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ ผมเสียเวลาทุกอย่างที่ทุ่มให้ตรงนี้ แต่ว่า เจอผู้เล่นที่แบบ แจกแต้มกันไปแต้มกันมา ก็เนาะรู้สึกเสียเวลามาก คือผมว่าจะพัก PVP แล้วนะ คือพักยาวเลย ก็กดรับไปเลย ผมคงพอแล้วกับตรงนี้ มันทำให้ผมรู้สึกไม่สนุกสุดๆนะแบบ อะไรอ่ะ แบบ มันไม่มันเลยอ่ะ คุณมันก็ไม่ต่างอะไรจากโยกดาว ROV เลยแค่ พวกคุณมองเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเห็นแบบ คนที่เป็น top เซิร์ฟแม่งทำจนชินเป็นนิสัยแบบ8 ถึง 9 ครั้งอย่างเงี้ย ผมก็ไม่อยากจะมีดราม่าหรอกแต่พูดเพราะว่าผมก็โมโหจริงๆมันให้บอกคุณจะเล่น PVP ไปทำไมวะนี่ว่า PVP มันคือแม่งต้องตีกันนี่คุณต้องสู้กันนี่อันนี้อะไรเจอกันแม่งรีข้ามมาแจกแต้มมันอ้าวเฮ้ยโย what's up bro อย่างเงี้ย แล้วผมอยู่ตรงกลางแม่งอยากกระโดดถีบขาคู่จัดอะอะไร what's up bro อะไรวะเฮ้ยถ้าจะเป็นมันไม่ต้องเล่นนะครับ PVP delete เกมเลยหรือแม่งเล่นแค่ฟาร์มเลย ตลกมากถ้าจะมาเล่นกันแค่แบบแม่งมาแจกแต้มเจอกันเอาเฮ้ย yo what's up แจกแต้มให้กันเนี้ยดันดันดันเฮ้ยวันนี้กูขอที่หนึ่งนะดันดันให้กูหน่อยแจกแต้มเลยมาวันนี้กูขอที่หนึ่งละเอาดันไปไปโยกไปไป อ่ะมันก็มีอยู่แค่เนี้ยคือมันจะสนุกตรงไหนที่ถามนะ มันก็ไม่ได้สนุกเลยนะ ผมก็คงแบบผมตั้งใจซื้อ ID นี้เพื่อที่แบบ จะทำคลิป PVP แบบดันมันๆนะแต่นี้ผมยิ่งเล่นยิ่งเครียดนะอันนี้แค่4 สัปดาห์ผมเครียดจนแบบ วันนี้เครียดที่สุดแล้วผมหัวร้อนจริงนะอย่าว่าอย่างหนึ่งเลย คือถ้าคนที่อยู่ในสถานการณ์เนี่ยผมน่าจะเข้าใจ feel แบบมากๆนะ โอเคมาเข้าเนื้อเรื่องหลักกันดีกว่า ผมมี 1,600 บีกับอีก150 ตั๋ว ผมจะทำการสุ่มเอาไอ้เจ้านี่นะ กินทำมวยหัวคานะคือผมอยากได้จัด มันเหมือนไทจีเลยตัวเนี้ย แต่เสียดายไม่มีหยุดเวลานะคือผมอยากได้มากแต่มีร่างโคลนนะคือเป็นแทงที่ผมชอบนะ ใช่เป็นธาตุไฟแล้วฆ่าตายยากนะ ส่วนโบเนี้ยผมว่าตัวที่เก่งนะ คู่เทพ เรียกว่าคู่เทพไปแหละ คู่เทพที่เก่งแล้วเนาะก็อย่างที่รู้ว่าจะเป็นหัวขาวหัวส้มเนาะแต่ตัวที่ว่าผมว่าเก่งที่สุดในโบนี่นะผมขอยกให้หัวขาว ก็คือคุณกินโทคินะนี่คือเก่ง เก่งที่สุดละเพราะว่าตัวเนี้ย เห็นตอนมันมาแรกๆคือกากมากแล้วก็มีการแอบบัฟ ในวันที่2ซึ่งผมไม่รู้ว่าอันนี้มันจะเป็นบัฟยาวหรือว่า ถ้าหมดเดือนเนี้ยก็คือปรับกลับไปกลางเหมือนเดิมนะนี่ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมว่าผมจะไม่เอาตัวนี้ขึ้น9ดาวแม็กนะถ้าได้มาก็ดีก็เก็บไว้ในคลังก่อนรอดูในอนาคต แต่ที่ผมจะขึ้น9ดาวแม็กเลยนะที่ผมจะได้มาปุ๊บปั้นเลยคือตัวนี้ ผมเติมแพ็คไว้ละ ผมเติมแพ็คกบ9ดาวไว้ละแล้วก็มีกบในคลัง ใช่แล้วก็มีที่ล็อกอินนี่ผมเติมมาแล้วแม่งตัวรีสกิลคือมารีอาควานะก็ไม่ได้ร่างโคลนนะ <laughs> เกมมันก็ใจร้ายกับผมนะมีอยู่3อันนะสลับอยู่ ฟื้นคืนชีพกับหิมะเนี่ยปิ้ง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 หมุนอยู่2อันเนี่ยตรงกลางนี่เว้นไม่ทำไมก็ไม่รู้นะเฮ้ยผมจะรั่วจัดอะ มาดอกแรกประเดิมเลยกินโทคิ แต่ก็ยังไม่ใช่ลูกรักผมอยู่ดี <laughs> ลูกรักผมก็ยังเป็นอาความเดิมนะ กินโทคิเนี่ยจะเป็นแบบอันดับที่3ก็ได้อันดับที่4อันดับที่3อยู่อันดับที่2ประมาณนี้แหละไม่เกินนี้หรอกเนาะ ไปลุยดีกว่า ผมรอแล้วผมรอตู้บัฟอีกเนี่ยนะผมไม่กล้าเสี่ยงว่ะตอนแรกผมจะทำคลิปแต่เมื่อวานนะแต่ผมไม่กล้าว่ะเห็นคนแบบ เฮียเป็นเกือบพันตัวยังไม่ได้โอ้โหจะรั่ว แล้วผมเอาไปเอาอะไร150ตัว <laughs> ไปลุย จะมาไหมวะ <coughs> ใจผมอยากกดข้ามนะแต่กดข้ามไม่เคยได้นะ รอดู บึ้มนั่น ต้นหนฮันนะครับ เฮ้ยมันตัวบั๊กหรือเปล่า ขอเถอะกินโทคิ Let's go now one two rapper yo บุ้ม อ๋อ พลังจงสถิตอยู่กับข้า คินโทเค ยัสคุบชิบุยาเย็ด <laughs> ขอโทษ <laughs> ต้นกระบองเพชรนี่ <laughs> โอ้ย แค่นี้ต้องชำระนี่ผมดองยาวเลยนะผมใส่ยองยาวอันนี้ถ้าไม่ให้ผมนี่ก็ไม่จะพูดไงละ เกมมันคนใจร้ายเกินไปนะ <coughs> ก็รอดู ใครจะอยู่ใครจะไป คุบรักโตขึ้นมาโอ้ย แต่ผมไม่เปิดตู้นี้ก่อนตู้นี้พอ เรียกไปลั่นเกียร์ต่อนะ1,600มันต้องได้สักชิ้นคือช่องท้ายต้องมีนะบอสมืดแบบจะแรงขึ้นแบบโคตรๆเลยนะ คุณต้องมีช่องท้ายของ อะไรวะเกียร์โคนนี้นะจริง ดู นี่มันเห็นไหมบวกความเสียหายเห็นไหมโกงจัด หลบต้านแล้วมันจะกลายเป็นหลบร้อยต้านร้อยนะของผมซึ่งผมต้องการมากตอนนี้ ผมว่าจะได้สัก 2-3 ชิ้นอะ1,600อะ <laughs> ไอ้เชี่ยววังสูงจัด มาปะ มาปะ เฮ้ยผมแม่งลังสังหรณ์ไม่ดีเลยว่ะ เฮ้ย แต่คลิปนี้จะได้ hyper นะเพราะผมขาดหิน ปลุกพลังนะตอนนี้ต้องรอวันจันทร์นะ เดี๋ยวไว้คลิปนี้ผมจะปั้น hyper แล้วกันแล้วเดี๋ยวมาทำ9ดาว max ที่หลัง แต่ตอนนี้ขอให้แม่งออกก่อน <laughs> คือไร้วี่แววอะที่ผมกลัวว่ะ อาปากสูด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  สูด1 2 3เฮ้ยมาปะเฮ้ยขอตัวเดียวเลยได้ปะ แค่ตัวเดียวไม่เอาอะไรแล้วอะ เฮ้ย3 2 1 0ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอาปากปุ๊บปุ๊บ โอ้โห เฮ้ย สูตรผมแม่งไม่ไหวแม่งกลายเป็นสูตรเตี๋ยวอะ เฮ้ย นี่ผมเครียดจริง คือผมดองยาวเลยนะผมอุตส่าห์ไม่เปิดตู้เคสเอ็มเลยนะ เพราะผมเปิดเคสเอ็มหมดไปเกือบ200ตัวคือไม่ออกขี้เลยนะ นั่นผมก็เลยพักเลยแล้วมาดองใน ใส่โคลาโบนะ ไป ผมว่าต้องมาล่ะ ต้องมาแล้วเปล่านาย บุส โอ้โรบินฮูด <coughs> เฮ้ยถ้าไม่มาจริงนี่ผมพอนะ เดี๋ยวนี้อะไรก็ไม่ค่อยเข้าข้างผมเลยเว้ย เฮ้ย อย่างน้อยก็ยิ้มแย้มหน่อยดี ยิ้มแย้มผ่านตั๋วกาชาอู้ผมอยากเอาบี้ปืนเลยอะ ตั้ง300บี้ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะเสียดายครับไปเปิดเกียร์ยังคุ้มกว่าเยอะเลย สักหน่อยไหม สักหน่อยไหม เฮ้ย เฮ้ย ลมตดเริ่มลอยมาเว้ย เฮ้ย ไม่ไหวเลยวะ ต้องมาแล้วปะ อูส บุ้ม เฮ้ย ไม่มา เฮ้ยคุณ เฮ้ย เจอถ้ามา ถ้าไอตัวนี้มาผมโกรธเด้อ ขอตัวนี้ได้ไหมเฮ้ยไม่อยากได้แล้วไม่เอาไม่เอาไม่อยากได้ตัวนี้ไม่อยากได้หัวขาวไม่อยากได้ วืส เฮ้ย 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 จะให้เฮ้ยทุกช็อตเลยยังไงเนี่ย อุ้ยถ้าไม่มาจริงผมร้องเด้อ โอ้ย อยากได้จัดอุตส่าห์รอ ผมอุตส่าห์ตั้งใจรอไม่อุ้ยสุด ผมอุตส่าห์ตั้งใจรอแบบไม่โอ้ดาจะเป็นที่โอ้โห มาทำมะเขือเผาไว้เนี่ยโอ้โห โอ้โห ผมอุตส่าห์รอตู้เลดับเลด หุ้ย โอ้ย กูกู กูกูกู สมเบบาลิกู ดิสกูบาอินิดูดิดูดูดีดูดิดูดีดูดีดูดิ รออะไรครับ มา ผมขอ เอาสัญลักษณ์แห่งความเพียบพร้อม คินโทคิด ขึ้นแท่นเลยกลายเป็นหนุ่มที่หล่อที่สุดในทีมอ้าวฮู้เฮ้ยอย่างเท่อะ อุ้ยสวยจัด เดี๋ยวผมปั้นแม็กคลิปนี้ไปเป็นลุยเกียร์ดีกว่า ผมว่าถึงเวลาละ มา ลั่นเลยเล่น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 เลย บูซูขอได้ไหมขอได้ไหม เชื่อไหม ขั้นต่ำ3ชิ้นครับ อ้าวปากผมศักดิ์สิทธิ์เด้อขอบอกไว้ก่อน อย่ามาเล่นกับไฟน้องบูสบู 7ดาวออกเลย เฮ้ย <laughs> ปากผมศักดิ์สิทธิ์อะครับ ก็มาดิไปเปิดตู้ไหนวะตู้นี้เฮ้ยเฮ้ยเกิดผิดตู้เฮ้ย7 ดาวมาเด้อ มาสูตรกดไว้สูตรกดไว้นะมันเด้งอันแรกก่อน 3 2 1วูส โอ้เกลือเหี้ย เฮ้ยจะมาไหมขอสักอันยังดีไหมไม่ขั้นต่ำ3อันละขออันเดียวตอนนี้ขออันเดียว บุส I wake on this garden rain I got a ride 3อุ้ยจะไม่มาอันแรกแล้ว โอ้โห ไปไม่มีสูตรไว้ละค่อยๆไปดีกว่า3 4 5 6โอ้ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เป็นดอกไม้บาน ภูขวาใหญ่กว้างอ่าวสายน้ำฉ่ำเย็น อาณาภาอากาศ เป็นบรรเทา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เป็นดอกไม้บาน ผมจะทำสมาธินะผมจะใจเย็นๆมากภูขวาใหญ่กว้างอ่าวสายน้ำฉ่ำเย็น อาณาภาอากาศ โอ้ย เป็นบานเย็น ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เป็นดอกไม้บาน ภูขวาใหญ่กว้าง โอ้โห แว่นมา2อันน่ะ ขอข้าวปุ้นได้ไหมเนี่ยมันคือมายองเนสหรือข้าวปุ้นเนี่ย ภูขวาใหญ่กว้างอ่าวสายน้ำฉ่ำเย็น อาณาภาอากาศ เป็นบานเย็น เฮ้ยมันใส่มาในตู้เปล่าวะน้อง เฮ้ยโอ้โหไม่มาแล้วว่าผมแซดว่า โอ้ผมจะบอกผมต้องเติมเหรอผมไม่อยากเติมเลยอะ โอ้โหหลุดเลท โอ้ หลุดเลทโอ้โอ้ มันมาเยอะนะ แต่โอ้โห พี่ กดตู้มายองเนส โอ้ โอ้ผมจะบ้าตายว่ะ สงสัยไหมผมรักกินโทคิไง โอ้ ลูกพี่ผมไม่ไหวละ ไป เขาปุ่นออกเฉยกูงงเลย ว้าว ฟิลเตอร์7 ดาว นี่ เขาปูนออก แว่นออก งงจัด โอ้พี่กูจะรู้ว่า ต้องมีหมัดนะต้องมียกแก้มือเว้ย ลมหายใจเข้าใช้ไม่ออกหรอกเว้ย โอ้ หัวร้อนจัดเลยอะ โอ้ ใส่ไปก่อนที่3 ตัว ผมอยากร้องไห้ว่ะทุกคน <laughs> มันจะเป็นบ้าแล้วเนี่ย มา ผมมีแต้มพอยเยอะนะ เยอะนะ นี่ เรียวยาวๆครับ ตอนแรกมี 24,000 นะ ผมละลายไปหมดละ ผมเอาไป สุ่มแล้วไปปั้นพวกตัวเก่าๆนะ
Your mind is a weapon, 11 11 is time for progression. Could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody and stained from the people who
นี่ผมก็ได้มี combo ตัดแร่แล้วนะ หลังจากนี้ก็คือลุย combo ตัดแร่เลย ผมจะเอากินโดคิมานำทัพ ขออย่าเกลืออีกนะ ไม่ว่าผมจะทำอะไรอ๋อผมจะปั้นตัวนี้นี่หว่า
Ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't wanna place, I wanna be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a
โอเคเกียร์ก็ใส่ประมาณนี้นะ มันไม่น่ามีอะไรซับซ้อนละ คือเนี่ยมาดู skill ก่อนเลยมันโกงโกงมาก นี่ ยกเลิกภาวะมาตาศัตรูอย่างต่อเนื่องเห็นไหมได้บวกเนี่ยอีกก็จะตกที่ประมาณเกือบ10 วิเลยนะ สร้างความเสียหาย 3,600 ทำให้ตูชะงักด้วยนะ สุดอะผมชอบมากเลยมันคือไทจิเลยไหม นี่แต่ตรงเนี้ยตรง buff มันนี้มันครบเครื่องกว่านะ ทั้งสร้าง barrier เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็เพิ่มความเร็วนะ คือมันมีครบ ที่แท้งควรมีเลยอะ มันก็มีเพิ่มแร่พันธุ์ แล้วติดดีนะ ผมเจอใน PVP นะ ติดโคตรโหด ขนาดบางคนยังไม่ได้ร่างโคเลยนะ คือแม่งติดแบบบ๊อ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 บคือใส่ยับยับอะ เออ เนี่ยผมไปวิ่งวิ่ง stage หาก็ได้ แล้วผมมารี โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ ผมก็ถือว่าผลประกอบการโอเคเลย ได้ทั้งตัวละครที่ต้องการ เกียร์ถึงจะไม่ได้ตามที่ต้องการแต่ก็ได้เยอะนะ ทั้ง7และ8ดาวนะ ได้ครบเลยนะ ถือว่าเพื่อลูกรักและกันชิ้นนี้ แล้วเดี๋ยวผมมาแน่นอนสำหรับเกียร์มืด ผมต้องเอานะแน่นอน ตัวนี้คือต้องมีแน่ไม่งั้นผมน่าสู้ทีมอื่นยาก มันจะเพิ่มไปตั้ง 1,000% นะ เท่ากับบอสจะตี 4,000 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ มันจะแรงมากๆ ยังไงก็ต้องมีติดทีม ส่วนคู่เทพนะ ก็ตัวนี้เก่งที่สุด แนะนำให้ต้องมีติดทีมไว้นะครับ ตัวนี้เลย สำหรับกินโทคิ ส่วนไอหัวส้มอ่ะ สุ่มไว้ก่อนก็ได้ รอดู ผมยังไม่แนะนำให้ปั้นสุดเท่าไหร่ เพราะว่ามันอาจจะมีการคาดเคลื่อนในหลาย ๆ อย่างนะ นี่ก็แนะนำนะสำหรับใครที่จะเถียงก็เถียงได้ แต่นี้คำแนะนำสำหรับผมเฉยๆเชื่อหรือไม่ฟังก็ได้สำหรับเลนก็ยังไม่ตก meta เช่นเคยนะ ก็ยังติดนะ เพราะว่า ไว้ล้างใบนะไว้ล้างไหวพริบ โอเค ก็ได้เวลานอนของผมแล้วแหละ นี่รูปโปรไฟล์อันดับ 200 เว้ย เดี๋ยวผมก็จะแปะให้ดูแล้วผมจบที่ 200 กว่าแล้วที่อะไรไม่รู้ แล้วก็ PVP ผมก็ไม่ได้ทำมา week หนึ่งนะ ซึ่งคือ week ที่แล้วผมจบไป top 5 นะ นี่ก็ อัปเดตตลอด โอเควันนี้แต่ผมลืมทำคลิปนะ ไม่ใช่ผมทำนะแต่คลิปมันเสียงไม่ตรงนะ เฮ้อจมกททสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะ ก็จะไม่มี PVP นะครับ ก็จะมีแค่ สุ่มหาตัวเปิดเกียร์เท่านี้นะ แล้วก็สรุปผล PVP สำหรับสัปดาห์นี้เนาะ ก็จะประมาณนี้เลย ไว้คลิปหน้าเนี่ย กินโทคีแม็กเดี๋ยวผมมารีวิวแน่นอน ไว้สัก วันจันทร์ไม่ได้ดิ จันทร์ไม่ก็อังคารเนี่ยสักวันหนึ่งแม็กแน่นอน เพราะว่าต้องรอจากกระดานหมุนด้วยนะ โอเคครับ see you เจอกันครับ จบจูบ